ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของผมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคม 2563 นะครับวันนี้ก็มาชมการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นของทั้ง 3 ฮานอย ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษนะครับฮานอยธรรมดา รวมถึงฮานอย ViP นะครับวันนี้นะครับวันที่ 12 ธันวาคม 2563 นะครับเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับเข้าไปดูคลิปต่างๆแล้วนะครับแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับนะครับวันนี้ก็มาเริ่มต้นนะครับด้วยฮานอยแรกนะครับคือฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษจะมีตัวไหนเด่น ตัวไหนฟันตัวไหนเจาะตัวไหนชุด3ตัวบ้างนะครับ ชมกันได้เลยนะครับสำหรับฮานอยพิเศษวันนี้ นะครับเด่นชัดที่สุดมาแรงที่สุดนะครับผมฟันให้6นะครับ ส่วนชุดเน้น นะครับเน้นๆนะครับ2ตัวนะครับมีดังนี้นะครับคือ64 64นะครับชุดเน้น2ตัวแล้วชุด3ตัวนะครับคือ264นะครับ264ชุดเน้น3ตัวนะครับ ต่อไปสำหรับชุดเน้น2ตัวและชุดรองนะครับชุดเน้นและชุดรองนะครับชุดหลักคือ64ชุดรองคือ4นะครับชุดหลักประกอบด้วยนะครับ61 61นะครับชุดต่อไปคือ62 62นะครับชุดต่อไปคือ68 68นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดรองคือ41 41นะครับชุดต่อไปคือ42 42นะครับชุดต่อไปคือ48 48นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับประจำวันที่ 12 ธันวาคม 2563 นะครับใครชอบวิ่งลูดบนล่างก็สามารถนำ6ไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนใครชอบ2ตัวเน้นๆนะครับก็เอา6เป็นหลักนะครับ64 61 62 68นะครับส่วนใครจะนะครับเล่นทั้งหมดก็ได้นะครับชุด2ตัวเน้นชัวร์ไว้ก่อนนะครับก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะครับส่วน3ตัวสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ3ตัวฮานอยพิเศษนะครับประกอบไปด้วยนะครับ124นะครับ124นะครับต่อไปชุดที่2ครับ126 126นะครับ ต่อไปชุดที่3ครับคือ128 128นะครับ ต่อไปชุดที่4นะครับคือ146 146นะครับต่อไปชุดที่5นะครับคือ148 148นะครับต่อไปชุดสุดท้ายนะครับคือ168 168นะครับสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับใครชื่นชอบตัวไหนใครชื่นชอบชุดไหนก็สามารถนำไปพิจารณาได้เลยนะครับฮานอยพิเศษผมไม่ได้เน้นนะครับฮานอยพิเศษผมไม่ได้เน้นแต่การวางทุกครั้งนะครับการคิดคำนวณทุกครั้งผมเน้นเสมอนะครับแต่มันมีอยู่3ฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาฮานอย ViP แต่ฮานอยพิเศษไม่ได้เน้นเท่ากับฮานอย ViP นะครับแล้วก็รองลงมาคือฮานอยธรรมดานะครับต่อไปนะครับฮานอยที่2นะครับในวันนี้ นะครับคือนะครับฮานอยนะครับธรรมดานะครับฮานอยธรรมดาประจำวันที่12นะครับธันวาคม 2563นะครับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฮานอยธรรมดานะครับมีดังนี้นะครับ ฮานอยธรรมดาเด่นชัดที่สุดมาแรงที่สุดคือ8นะครับคือ8วันนี้ฟัน8ไปเลย นะครับต่อไปชุดเน้นเน้น2ตัวให้นะครับคือ86 86นะครับต่อไปชุดเน้น3ตัวนะครับเน้น3ตัวคือ386 386นะครับ ต่อไปชุดหลักและชุดรองมีอยู่ด้วยกันนะครับ6ชุดนะครับชุดหลักคือ8ชุดรองคือ6นะครับมีดังนี้นะครับชุดหลัก81นะครับ81นะครับชุดต่อไปคือ83 83นะครับ ชุดต่อไปคือ84 84นะครับ ชุดต่อไปคือ61 61นะครับ ชุดต่อไปคือ63 63นะครับชุดสุดท้ายนะครับของฮานอยธรรมดาคือ64 64นะครับสำหรับ2ตัวนะครับใครชอบวิ่งรูดบนล่างก็นำ8ไปพิจารณานะครับส่วนใครชอบชุด2ตัวก็86 81 83 84นะครับแล้วก็ชุดรอง61 63 64นะครับใครจะเล่นชุดหลักเลยก็ได้นะครับให้ประหยัดงบลงมาอีกนะครับแต่โอกาสความเสี่ยงมันสูงนะครับที่จะ ไม่ได้รับทรัพย์นะครับแต่ถ้าใครเล่นทั้งหมดนะครับก็โอกาสนะครับที่จะรับทรัพย์ก็ยังมีนะครับส่วน3ตัวสำหรับฮานอยธรรมดานะครับในวันนี้ นะครับประกอบไปด้วยนะครับ134 134นะครับต่อไปคือ136 136นะครับชุดต่อไปคือ138 138นะครับชุดต่อไปคือ146 146นะครับชุดต่อไปคือ148 148นะครับและชุดสุดท้ายสำหรับฮานอยธรรมดาคือ168 168นะครับ3ตัวสำหรับฮานอยธรรมดานะครับวันเสาร์นะครับวันเสาร์จะมีอะไรพิเศษพิเศษอยู่เสมอคือว่านะครับแตก3ตัวตรงๆมาแล้ว2ครั้งติดต่อกันก็มีนะครับเข้าฟันเจาะ3ตัวตรงๆมาแล้วนะครับสำหรับฮานอยธรรมดาในวันเสาร์นะครับก็จะเน้นขึ้นนิดนึงนะครับเน้นขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับฮานอยธรรมดานะครับฝากไว้พิจารณาใครชอบชุดไหนตัวไหนก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับฮานอยสุดท้ายนะครับพระเอกของงานในทุกๆวันนะครับฮานอย VIP เข้าแทบจะทุกๆวันนะครับมีหลุดบ้างแต่ส่วนมากก็เข้าซะส่วนมากนะครับสำหรับฮานอย VIP เป็นฮานอยที่ผมเน้นหนักในประจำทุกวันนะครับสำหรับฮานอย VIP นะครับต่อไปนะครับฮานอย VIP มีตัวไหนบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันนะครับไปดูกันว่าฮานอย VIP วันนี้นะครับมีทีเด็ดตัวไหนบ้างนะครับ สำหรับฮานอย VIP นะครับนี่เลยนะครับวงปากกาสีแดงเน้นๆให้เลยให้เห็นกันจะๆนะครับให้เห็นกันจะๆเลยสำหรับฮานอย VIP วันนี้นะครับวันที่ 12นะครับธันวาคม 2563นะครับฮานอย VIP นะครับวันนี้ฟัน4นะครับวันนี้ฟัน4นะครับมาแรงที่สุดตามสูตรนะครับตามสูตรที่คิดคำนวณนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมจะไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับฮานอย VIP วันนี้นะครับฮานอย VIP มาวันนี้คือมาแรงที่สุดนะครับคือฟัน4นะครับเน้นๆ2ตัวนะครับคือ47นะครับ47นะครับ เน้นๆ2ตัวอีกชุดหนึ่งนะครับคือ38 38นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดเน้น3ตัวคือ847นะครับ847นะครับ ต่อไปชุด2ตัวชุดหลักและชุดรองของฮานอย VIP วันนี้นะครับประกอบไปด้วยนะครับดังนี้นะครับคือ42นะครับ42นะครับแล้วก็ต่อด้วย48 48นะครับแล้วก็ต่อด้วย72 72นะครับ แล้วต่อด้วย73นะครับ73นะครับ ตามอีกชุดนะครับ78 78นะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับ30 30นะครับสำหรับฮานอย VIP วันนี้นะครับใครชอบวิ่งลูดบนล่างก็สามารถนำ4ไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนใครชอบนะครับ เน้น2ตัวนะครับชุด2ตัวก็พิจารณาได้เลยนะครับมีชุดหลักนะครับชุดรองนะครับแต่ใจผมก็อยากให้นะครับพิจารณาทั้งหมดนะครับชัวร์ไว้ก่อนนะครับชัวร์ไว้ก่อนนะครับ สำหรับฮานอย ViP 3ตัวในวันนี้ นะครับ3ตัวในวันนี้นะครับประกอบไปด้วยนะครับ472นะครับ472นะครับชุดแรกนะครับชุดต่อไปนะครับ473 473นะครับชุดต่อไป430 430นะครับชุดต่อไป432นะครับ432ชุดต่อไป406นะครับ406นะครับและชุดสุดท้ายนะครับ3ตัวของฮานอย ViP คือ409นะครับ409นะครับนี่คือการวิเคราะห์เจาะลึกเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วของฮานอย ViP นะครับประจำวันที่12ธันวาคม 2563 พระเอกของในแต่ละวันนะครับ ฝาก FC ที่ติดตามช่อง YouTube นะครับไว้พิจารณานะครับ นี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของทั้ง 3 ฮานอยเท่านั้นนะครับ ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและเล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ นี่คือฮานอย ViP นะครับ ครบชุดสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ คัดสูตรที่ดีที่สุดนะครับ นี่คือฮานอยธรรมดานะครับ ฮานอยธรรมดาก็เน้นแต่ไม่เน้นเท่าฮานอย ViP นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ก็ไม่ได้เน้นมากนะครับไปเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมที่ติดตามชมคลิปต่างๆนะครับในช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม วันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2563 นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดี ร่ำรวยเงินทองนะครับ โชคดีครับ ครับ ขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ